สวัสดีวันศุกร์ที่ 13 กันยายน 2567 สวัสดีเพื่อนๆ เทรดเดอร์และนักลงทุนในหุ้น ตลอดจนทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง การส่องกราฟหุ้นและข้อมูลพื้นฐาน Fundamental ของหุ้นรายตัว ข้อมูลที่ปรากฏในช่อง YouTube มีบันทึกโดยละเอียดอยู่ใน Facebook กลุ่มส่วนตัวป๋าเนตรเทรดหุ้นและเหรียญ cryptocurrencies โดยทุกท่านสามารถเข้าไปส่องดูได้ ทั้งนี้โดยการกดลิงก์เข้ากลุ่ม ซึ่งอยู่ใต้คลิปวิดีโอทุกคลิป หากท่านใดชอบคลิปวิดีโอ สามารถกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Follow กันได้นะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมเมื่อมีคลิปวิดีโอใหม่ๆ ออกมานำเสนอและเผยแพร่สู่สาธารณะ เราไปอัปเดต SET Index ก่อนที่จะไปส่องกราฟหุ้น และข้อมูลพื้นฐาน Fundamental ของหุ้นรายตัวกันนะครับ SET Index ประจำวันพฤหัสบดีที่ 12 กันยายน 2567 เซ็ตปิดไปที่ 1,421.58 จุด ปิดบวกไป 6.17 จุด คิดเป็นบวก 0.44% มูลค่าซื้อขายเริ่มกลับมาอยู่ในสภาวะปกติ อยู่ในระหว่าง 40,000 ล้านถึง 50,000 ล้านบาท เมื่อวานนี้มีมูลค่าซื้อขายรวม 47,485.39 ล้านบาท นักลงทุนต่างประเทศยังเป็นฝ่ายซื้อนะครับ ตามมาด้วยบัญชีบริษัทหลักทรัพย์และสถาบัน ส่วนนักลงทุนรายย่อยในประเทศยังเทขายออกมาทำกำไร สรุปยอดซื้อขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ สิ้นสุดเมื่อวันที่ 12 กันยายน 2567 รายย่อยเทขายออกมาทั้งสิ้น 1,082.40 ล้านบาท ต่างชาติซื้อ 827.23 ล้านบาท โบรกเกอร์ซื้อ 192.69 ล้านบาท และกองทุนซื้อ 62.48 ล้านบาท ในภาพรวมของทั้งตลาด Most Active มีหุ้นที่มีมูลค่าซื้อขายเกินกว่า 1,000 ล้านบาท จำนวน 13 หลักทรัพย์ หุ้นที่มีมูลค่าซื้อขายมากที่สุด 2,944 ล้านบาท ได้แก่หุ้น KBank ปิดบวกไป 2 บาท ยืนราคาอยู่ที่ 158 บาท รองลงมาได้แก่ BDMS ซื้อขายกันที่ 2,025 ล้านบาท บวกไป 50 สตางค์ ขึ้นมายืนที่ 29 บาท 50 สตางค์ ลำดับที่ 3 Advance ไม่บวกไม่ลบ ยืนราคาที่ 259 บาท มูลค่าซื้อขาย 1,747 ล้านบาท หุ้นที่มีมูลค่าซื้อขายน้อยที่สุดใน Most Active ได้แก่หุ้น Home Pro ติดลบ 20 สตางค์ ยืนราคาที่ 10 บาท 70 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 541 ล้านบาท และมีหุ้นที่ทำราคาซีลิ่งติดเข้ามาใน 20 Top Gain จำนวน 3 หลักทรัพย์ ตัวแรก Biotech ปิดบวกขึ้นไป 8 สตางค์ ขึ้นมายืนที่ราคา 32 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 8 ล้านบาท หุ้น AKP อัคคีปราการ บวก 26 สตางค์ ยืนราคาที่ 1 บาท 12 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 31 ล้านบาท และหุ้น ECF บวก 14 สตางค์ ขึ้นมายืนที่ราคา 62 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 17 ล้านบาท หุ้นที่มีมูลค่าซื้อขายมากที่สุดใน 20 Top Gain ได้แก่หุ้น PCE ปิดบวก 7% บวกขึ้นไป 16 สตางค์ ยืนราคาที่ 2 บาท 44 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 805 ล้านบาท รองลงมาได้แก่ซิงเกอร์ บวก 7% เช่นเดียวกัน ดีดราคาขึ้นไป 80 สตางค์ ขึ้นมายืนที่ 11 บาท 60 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 489 ล้านบาท หุ้น LTS มูลค่าซื้อขาย 154 ล้านบาท บวก 15% ราคาดีดขึ้นไป 1 บาท 45 สตางค์ ขึ้นไปทำราคา all time high ท้ายตลาดลงมาปิดราคาที่ 10 บาท 90 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 154 ล้านบาท หุ้น BBIK ปิดบวกไป 6% ราคาดีดขึ้น 2 บาท 50 สตางค์ ยืนราคาที่ 39 บาท 25 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 133 ล้านบาท หุ้นที่มีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะครับ ได้แก่หุ้นดีเพน ยงคอนกรีต ปิดบวกไป 11% และ 10% ตามลำดับ หุ้นที่ติดเข้ามาใน 20 Top Loss และติดลบมากที่สุดได้แก่หุ้น B52 หลังจากทำราคา ceiling 2 วันซ้อน เมื่อวานนี้ก็ปิดติดลบไป 16% ราคาร่วงลงมา 11 สตางค์ ยืนราคาอยู่ที่ 56 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 4 ล้านบาท หุ้น PMC ติดลบ 22 สตางค์ ยืนราคาอยู่ที่ 1 บาท 63 สตางค์ ปิดติดลบไป 11% มูลค่าซื้อขายมากที่สุดนะครับ 199 ล้านบาท หุ้น 3BBIF ติดลบ 3% ราคาร่วงลงมา 20 สตางค์ ยืนราคาอยู่ที่ 6 บาท 5 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 115 ล้านบาท หุ้น PPPM เมื่อวานนี้ติดลบไป 9% ราคาร่วง 6 สตางค์ ลงมายืนที่ 58 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 16 ล้านบาท หุ้น BBGI ติดลบ 4% ร่วงลงมา 30 สตางค์ ยืนราคาอยู่ที่ 7 บาท 10 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 24 ล้านบาท หุ้น TTW ติดลบ 3% ติดลบไป 35 สตางค์ ลงมายืนราคาอยู่ที่ 9 บาท 5 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 25 ล้านบาท หุ้นอรินซิลิ ติดลบ 6% ร่วงลงมา 6 สตางค์ ลงมายืนที่ 89 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 5 ล้านบาท หุ้นที่มี Volume Alert ในเชิงบวก 3 ตัวแรกได้แก่หุ้น ดีเพน ยงคอนกรีต และ ECF ส่วน Volume Alert ในเชิงลบ ได้แก่หุ้น BA ซื้อขายกันที่ 11 ล้านหุ้น ดูโฮมซื้อขายกันที่ 12 ล้านหุ้น และหุ้น CKP ซื้อขายกันที่ 13 ล้านหุ้น Impact ในเชิงบวกที่มีมูลค่าซื้อขายเกินกว่า 1,000 ล้านบาท 4 หลักทรัพย์นะครับ ได้แก่ Delta BDMS KBank และ KTB ส่วน Impact ในเชิงลบที่มีมูลค่าซื้อขายมากที่สุดเกินกว่า 1,000 ล้านบาท ได้แก่ CPALL PTTEP สำหรับวันนี้วันศุกร์สุดสัปดาห์ จะพาทุกท่านไปส่องหุ้นที่ทำราคา all time high หุ้นตัวนั้นได้แก่หุ้น LTS หุ้น LTS บริษัท Light Up Total Solution จำกัดมหาชน เป็นหุ้นที่ถูกจัดหมวดหมู่อยู่ในกลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภคในตลาด MAI บริษัทประกอบธุรกิจจัดจำหน่ายและติดตั้งอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งประกอบด้วยผลิตภัณฑ์ไฟฟ้าส่องสว่าง ปัจจุบันหุ้น LTS มีมูลค่าตามราคาตลาด 1,683 ล้านบาท มีทุนจดทะเบียน 108 ล้านบาท เข้าตลาดหลักทรัพย์เมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม 2567 เข้ามาด้วยราคา IPO 3 บาท ราคาพา 50 สตางค์ ในเว็บไซต์ของหุ้น LTS ก็แสดงให้เห็น Products ต่างๆ เป็นผลิตภัณฑ์ไฟฟ้าส่องสว่าง ข้อมูลรายละเอียดอยู่ในเว็บไซต์ lightuptotal.co.th บริษัท Light Up Total Solution จำกัดมหาชน ตั้งอยู่ที่ถนนพระราม 9 แขวงพัฒนาการเขตสวนหลวง กรุงเทพมหานคร ปัจจุบันมีผู้ถือหุ้นทั้งหมด 923 ราย เป็นข้อมูลอัปเดตเพียงวันที่ 5 กรกฎาคม 2567 มีผู้ถือหุ้นรายย่อย 609 ราย เป็นข้อมูลอัปเดตเพียง 14 พฤษภาคม 2567 คิดเป็นฟรีโฟลต 29.79% บริษัทมีผู้ถือหุ้นใหญ่ลำดับที่ 1 นายพัฒน์ ตรัสโคสิตถือหุ้น 38.52% ลำดับที่ 2 นายกิติพงศ์วิมลโนดถือหุ้น 22.38% ลำดับที่ 3 นางสาวสุวิมล ชาวนะโยธิน ถือหุ้น 6.81% ผู้ถือหุ้นใหญ่ลำดับที่ 4 ไล่ร้อยเรียงกันลงมา จนถึงลำดับสุดท้ายลำดับที่ 14 ถือหุ้นต่ำกว่า 3% โดยมีบริษัทไทย NVDR จำกัดถือหุ้น 0.52% ปัจจุบันหุ้น LTS มีค่า PE อยู่ที่ 30.51 เท่า PBV 5.69 ปันผล 0% ROA 15.74% ROE 16.57% DE ratio 0.40 EPS 0.19 ค่าเบต้า 2.22 หุ้น LTS บริษัท Light Up Total Solution จำกัดมหาชน ก็เป็นหุ้น IPO น้องใหม่นะครับ ปัจจุบันค่า PE อยู่ที่ 30 เท่า ซึ่งค่อนข้างแพง ราคาหุ้นในปัจจุบันสูงกว่ามูลค่าตามบัญชีประมาณ 5 เท่าครึ่ง ซึ่งก็ถือว่าเป็นราคาหุ้นที่แพงแล้ว ROA กับ ROE ไม่มีปัญหาอะไรครับ มีค่าสูงเกินกว่า 15% ขึ้นไป บริษัทมีหนี้จำนวนน้อยมาก ส่วนกำไรต่อหุ้นทำได้ดีพอใช้เลยนะครับ ราคาหุ้นปัจจุบันมีความผันผวนมากกว่าเซ็ตประมาณ 2 เท่าเมื่อเปรียบเทียบกัน ราคาหุ้นในปัจจุบันแพงกว่ามูลค่าจริง 5.69 เท่า มูลค่าหุ้นที่แท้จริงอยู่ที่ 1 บาท 40 สตางค์เท่านั้น ราคา IPO อยู่ที่ราคา 3 บาท ซึ่งต่ำกว่าราคาต่ำสุดของกราฟหุ้น LTS เมื่อแรกเข้าตลาดหุ้น LTS ขึ้นไปทำราคาสูงสุดไว้ที่ 10 บาท 60 สตางค์ แล้วลงมาทำราคาฐานต่ำสุดอยู่ที่ 5 บาท 45 สตางค์ ซึ่งก็ยังสูงกว่าราคา IPO จากนั้นก็ดีดตัวขึ้นไปอย่างรุนแรง ปัจจุบันทะลุแนวต้านเดิม 10 บาท 60 สตางค์ ขึ้นไปทำราคา all time high ไว้ที่ 11 บาท 60 สตางค์ ในช่วงท้ายตลาดลงมายืนที่ 10 บาท 90 สตางค์ หุ้น LTS ในช่วงก่อนที่จะทำราคาต่ำสุดที่ 5 บาท 45 สตางค์ ก็มีการประกาศงบไตรมาสที่ 2 ของปี 2567 เมื่อวันที่ 14 สิงหาคม ราคาหุ้นอยู่ที่ 5 บาท 95 สตางค์ หลังจากปรับฐานต่ำสุดแล้ว ก็เด้งขึ้นไป แล้วก็ทำราคาซีลิ่งนะครับ แท่งเทียนแท่งนี้ ราคาก็พุ่งจากโซน 6 บาท ขึ้นไปอยู่ในโซน 8 บาท ราคาสุดท้ายปิดที่ 8 บาท 15 สตางค์ ข่าวล่าสุดจากมิติหุ้น .com LTS จอปิดดีลโปรเจกต์ยักษ์กำไรเด่น ดันเป้า 9 บาท 70 สตางค์ แต่ว่าราคาหุ้นปัจจุบันเกินกว่าราคาเป้าหมาย ขึ้นไปทำราคา all time high ที่ 11 บาท 60 สตางค์แล้ว ก็มาดูว่าวันนี้จะเบรกแนวต้าน ราคา all time high ที่ 11 บาท 60 สตางค์ ขึ้นไปทำ new all time high ได้หรือเปล่า ก็ไปลุ้นกันนะครับ หุ้น LTS ราคา IPO อยู่ที่ 3 บาท ปัจจุบันเกินกว่าราคา IPO ขึ้นไปมาก ค่า PE ก็แพงแล้ว ราคาก็สูงกว่ามูลค่าทางบัญชีไป 5 เท่าครึ่ง อัตราการเติบโตค่อนข้างสูง ROA และ ROE อยู่ในเปอร์เซ็นต์ที่สูงด้วยกันทั้งคู่ ก็ไม่แปลกที่ราคาหุ้นจะสูงขึ้น แต่สำหรับคนที่จะเข้าไปจั่วที่หัว ก็ระมัดระวังนะครับ ทำการบ้านกันให้ดี หุ้นหลายตัวที่ขึ้นไปทำราคา all time high แล้วก็มักจะพัก ถ้าพักลึกๆ ใครเข้าไปเล่นที่หัวกราฟนี่ก็ต้องเข้าไวออกไวนะครับ ไม่งั้นติดดอย แนวรับในทางเทคนิคนี่ก็อยู่ที่ 8 บาท 80 สตางค์และ 8 บาท 65 สตางค์ ถ้าหลุดลงมาถึงตรงนี้ก็แสดงว่าหุ้นพักลึก และไม่น่าจะหลุดลงมา ใครเล่นเทรดเก็งกำไรก็ต้องระมัดระวังให้ดี อย่าเผลอก็แล้วกันนะครับ ใครสนใจหุ้น LTS ไปทำการบ้านกันต่อ วางแผนดีๆ เทรดเก็งกำไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จ โชคดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ